สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงชุลมุนสับสนกับชีวิตของยูเครนว่าจะไปต่ออย่างไร หรือว่าจะเอาอย่างไรกับชีวิต เพราะว่าการเลือกตั้งของสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์เป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้ง และก็มีนโยบายให้มีการเจรจาระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ก็เพื่อยุติสงครามลงไป ตามหลักการก็คือการเจรจา แต่ว่าในทางปฏิบัติยูเครนจะเสียเปรียบ เพราะรัสเซียยึดพื้นที่สี่แคว้นไว้ และรัสเซียยืนยันตามข้อเสนอเดิม ก็คือให้ยูเครนยอมรับดินแดนของรัสเซีย รวมถึงยกไครเมียให้กับรัสเซียอย่างเป็นทางการ ส่วนยูเครนไม่ยอม แบบนี้เจรจากันหนึ่งร้อยปีก็คุยกันไม่ได้ ต้องมีปัจจัยเข้ามากดดันก็คือสหรัฐ ซึ่งมีผลต่อทั้งสองฝั่ง แนวทางเดิมของโจไบเดนก็คือ รักษาสถานการณ์เอาไว้ ช่วยเหลือยูเครน คว่ำบาตรรัสเซีย แต่ว่าช่วยยูเครนในเชิงป้องกันเท่านั้น เสนาธิการของโจไบเดนหวังว่ารัสเซียจะอ่อนแรงลงไป และก็ถอยกลับไปเอง เพราะว่าปัญหาภายใน เหมือนที่โซเวียตถอยออกจากอัฟกานิสถาน จริงๆรัสเซียก็อ่อนแรงลงไปจริง รัสเซียต้องขอความช่วยเหลือจากพันธมิตร ในขณะที่รัสเซียอ่อนแรง ยูเครนก็อ่อนแรงไปด้วย เวลาผ่านไปและก็ไม่จบ รัสเซียยังไม่หมดฤทธิ์ แต่ว่าโจไบเดนหมดวาระก่อนแพ้การเลือกตั้ง ถ้าสมมติว่าพรรคเดโมแครตกามาลาแฮร์ริสเป็นฝ่ายชนะ ก็คงทำเหมือนเดิม ก็คือยืดเยื้อต่อไปเป็นการวัดใจ แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นฝ่ายชนะ โดนัลด์ทรัมป์มองว่าสหรัฐมาเสียเงินกับยูเครนมากเกินไป ให้จบเจรจา มันก็ส่งผลกับยูเครน ซึ่งเสียเปรียบรัสเซีย นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น โดนัลด์ทรัมป์มีข่าววางแผนจบสงครามยูเครนในปีหน้า ด้วยการเสนอให้พื้นที่แนวหน้าเป็นเขตปลอดทหาร ก็หมายถึงมีการถอนทหารออกทั้งสองฝั่ง และก็ให้เป็นเขตพิเศษ หลังจากนั้นค่อยว่ากัน ดูเหมือนยูเครนจะไม่ยอม และสหรัฐเตรียมลดการช่วยเหลือยูเครนลงไป ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์จัดการแน่ แต่ว่าตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ยังไม่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ จะรับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้า ตอนนี้โจไบเดนก็ยังมีอำนาจเต็ม และพยายามใช้อำนาจเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต เป็นหยดสุดท้าย เป็นเฮือกสุดท้าย เราไม่รู้ว่าโจไบเดนคิดอย่างไร แต่ว่าท่าทีออกมาคือโจไบเดนจะทิ้งทวนแบบสุดสะพรึงไปทั่วโลก เรารู้อยู่แล้วว่าการแพ้การเลือกตั้งมันเจ็บปวดมากต่อพรรคเดโมแครตเป็นการแพ้แบบขาดลอย และธรรมดาการที่ประชาชนอเมริกันจะเลือกพรรคเดิมสองวาระ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเดโมแครตก็อาจจะแพ้อีก นั่นคือการประเมินนะครับ แปด ปีที่อาจจะต้องอยู่แบบไร้อำนาจ มันทรมานปากแห้งอยู่แล้ว อยู่แบบอัปยศก็ว่าได้ หนึ่งเดือนกว่าๆที่โจไบเดนยังมีอำนาจอยู่ ทำอะไรได้บ้าง เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธสหรัฐโจมตีในเขตรัสเซียได้ อธิบายเพิ่มเติม ปัญหาตอนนี้คือยูเครนบุกภูมิภาคคุชของรัสเซีย แล้วก็ขออนุญาตใช้อาวุธตะวันตก แต่ว่าไม่มีใครอนุญาต เพราะว่ามันผิดข้อตกลง จึงค้างคาอยู่แบบนั้นมานานแล้ว พอประธานาธิบดีโจไบเดนจะหมดวาระ มีข่าวว่าจะอนุญาต มันคือเรื่องใหญ่ มีผลกระทบหลายด้าน ซึ่งแต่ก่อนโจไบเดนไม่กล้า พอจะหมดวาระ มีข่าวว่าจะอนุญาต เพราะว่าจะหมดวาระแล้ว ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรแล้ว ลาก่อนแล้ว จะเป็นการทิ้งปัญหาให้กับโดนัลด์ทรัมป์แบบเจ็บแสบ ให้โดนัลด์ทรัมป์มาแก้ปัญหาต่อไป เป็นการวางงานให้กับโดนัลด์ทรัมป์ ถ้าโจไบเดนจริงใจ ต้องอนุมัติมานานแล้วก่อนหน้า เพราะรู้ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ที่ผ่านมาโจไบเดนก็เลยไม่อนุมัติ แต่ว่าตอนนี้จะมาอนุมัติเพื่ออะไร ที่มาของข่าวว่าโจไบเดนจะอนุมัติให้ยูเครนเอาอาวุธของสหรัฐไปโจมตีรัสเซีย ก็มาจากสื่อของสหรัฐเอง อ้างเจ้าหน้าที่สองรายของสหรัฐเป็นคนให้ข่าว พอข่าวหลุดออกมาแบบนี้ ทางสหรัฐโดยทำเนียบขาวก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ส่วนทางยูเครนก็ไม่ได้ตอบแบบชัดเจนให้รอดูเอง แน่นอนว่ารัสเซียไม่พอใจอยู่แล้ว มันผิดข้อตกลงที่ทำกันไว้ ก็คือใช้อาวุธของสหรัฐโจมตีในเขตรัสเซียไม่ได้ สมาชิกรัฐสภาของรัสเซียกล่าวว่า การให้ยูเครนใช้อาวุธของสหรัฐโจมตีรัสเซีย จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม และบอกว่ารัสเซียจะตอบโต้ทันที เป็นธรรมดาที่รัสเซียจะพูดแบบนั้น ไม่พูดเลยก็ไม่ได้ รัสเซียก็ต้องอ้างสิทธิพิเศษแบบเต็มที่ เท่าที่จะทำได้นะครับ ถามว่าตอนนี้ยูเครนมีอาวุธสหรัฐอะไรบ้างที่จะโจมตีรัสเซียในเขตของรัสเซียได้ ก็จะมี เอ แท็ก เท่านั้นที่มีพิสัย สามร้อย กิโลเมตร นับเฉพาะอาวุธของสหรัฐนะครับ ถ้ายูเครนเอา เอ แท็ก ไปใช้ในภูมิภาคคุช ยูเครนจะสามารถใช้ เอ แท็ก ทำลายรัสเซียได้ไกลขึ้น และสกัดการรุกของรัสเซียได้ดีขึ้น ตอนนี้ยูเครนใช้อะไรในการปลุกคุช มันก็มีหลายอย่าง แต่ว่าไม่ใช่อาวุธพิสัยไกล ยูเครนคงรอ เอ แท็ก อยู่ ส่วนขีปนาวุธจาซึม สตอมแชโดว์ อันนั้นใช้กับเครื่องบิน ยูเครนเอาไปใช้ยากอยู่แล้ว ถ้าสหรัฐอนุมัติ อังกฤษก็คงอนุมัติ สตอมแชโดว์ แต่ก็อย่างว่าใช้เครื่องบินได้น้อย ยูเครนมาหวังกับ เอ แท็ก มากกว่านะครับ เอ แท็ก ก็ปล่อยจากยานพาหนะภาคพื้น มันใช้ง่ายกว่า แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแค่มีข่าวจากสื่อของสหรัฐยังไม่เป็นทางการ ก็วัดใจโจไบเดนว่าจะกล้าไหม กล้าที่จะวางงานยุ่งยากเป็นการส่งท้ายไหม ถ้าโจไบเดนใช้อารมณ์ก็จะอนุมัติ ถ้าโจไบเดนใช้สติก็จะไม่อนุมัติ เพราะว่าตัวเองใกล้หมดวาระแล้ว และรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นดี และที่ผ่านมาโจไบเดนไม่อนุมัติ เพราะว่าไม่กล้าที่จะรับปัญหานี้ จะมากล้าตอนนี้ เหตุผลเดียวก็คือ วางงานสร้างความยุ่งยากให้กับฝ่ายตรงข้าม ก็คือโดนัลด์ทรัมป์ สรุปยังไม่อนุมัติ แค่มีข่าวเท่านั้น แอดมินบอกตรงๆ ไม่มาปั่นกระแสนะครับ จะเป็นอย่างไรถ้าโจไบเดนอนุมัติให้ยูเครนใช้อาวุธของสหรัฐโจมตีในเขตรัสเซียได้ ยูเครนมีเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆเท่านั้นในการโจมตี และยูเครนมี ATACMS ไม่มากนัก คงโจมตีรัสเซียเพิ่มได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ถึงขั้นพลิกเกมอะไร เพราะถ้าโดนัลด์ทรัมป์มา ก็แค่หยุดส่ง ATACMS ให้กับยูเครนก็จบ ซึ่งรัสเซียคงชะลอการทวงคืน รอเวลาทำขึ้นมานะครับ รัสเซียก็คงไม่ถึงขั้นเปิดสงครามโลกครั้งที่สามทันที ถ้าหากว่ายูเครนใช้ ATACMS ขนาดนั้น อย่าเพิ่งซีเรียส ฟังข่าวต้องมีสติ มันมีกระบวนการอีกเยอะในการพูดคุยกัน ถ้าโจไบเดนอนุมัติก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วหาเรื่อง ถ้าโจไบเดนไม่อนุมัติก็เป็นไปตามธรรมเนียม และถือว่าโจไบเดนมีสปิริตพอสมควรนะครับ กองเชียร์ของยูเครนต้องเข้าใจความจริงเป็นแบบนั้น ยูเครนมี ATACMS ไม่เยอะพอทำลายรัสเซียได้ และสถานการณ์ในภูมิภาคคูสไม่วันใดก็วันหนึ่ง ยูเครนต้องถอยอยู่ดีทุกกรณีอยู่แล้ว ความหวังของยูเครนจริงๆคือเครื่องบิน โดยเฉพาะ f 16 ที่หวังเอามาโจมตีแนวหน้าของรัสเซียให้ถอยออกไป แต่ว่า f 16 ใช้งานไม่ได้เต็มที่ แอดมินเป็นคนที่อยู่ข้างยูเครนนะครับ แต่ว่าการวิเคราะห์ต้องพูดแบบตรงๆว่า f 16 มีปัญหาในการใช้งานในยูเครน พูดมาตั้งแต่ก่อนที่ยูเครนได้ f 16 แล้ว แอดมินบอกว่า f 16 กับยูเครนไม่ง่าย f 16 ไปแนวหน้าไม่ได้ อยู่ได้แต่ชายแดนโปแลนด์เท่านั้น เพราะว่าเรื่องสนามบินที่ยูเครนไม่มีสนามบินรองรับในการใช้งาน f 16 ในแนวหน้า แต่ว่า f 16 ที่ยูเครนได้รับก็มีบทบาทในการสกัดการโจมตีของรัสเซีย ประธานาธิบดีของยูเครนรายงานว่า f 16 ได้สกัดเป้าหมายทางอากาศ สิบ เป้าหมายทางตะวันตกของยูเครน รัสเซียได้ใช้ตู หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ลำ ตู เก้าห้า สิบหก ลำ ตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม สอง ลำ ซู สามสิบสี่ ห้า ลำ ซู ยี่สิบเจ็ด สี่ ลำ มิก สามสิบเอ็ด เค สิบ ลำ เรือรบ สี่ ลำ ระดมปล่อยขีปนาวุธโจมตียูเครน รวมถึงโดรนด้วย รวมขีปนาวุธได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก โดรน เก้าสิบ ลำ รัสเซียส่งมาหมดเท่าที่มี คินเซล คาลิเบอร์ อิสกันเดอร์ มีขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกเซอร์กอน หนึ่งลูก เรดาร์ยูเครนก็ตรวจเจออยู่แล้ว รอสกัดเท่าที่ทำได้ และยูเครนก็ใช้ f 16 บินขึ้นสกัด ก็คือสกัดปลายทาง ในรัศมีที่ f 16 ทำได้ f 16 ก็ใช้ขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะสั้น กับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เป็นขีปนาวุธระยะกลางจัดการ ซึ่งทำได้เป็นปกติอยู่แล้ว แม้ว่าครั้งก่อน f 16 จะพลาดตกเองมาแล้ว แต่ว่าต้องบินขึ้นสกัดนะครับ ครั้งนี้ f 16 มีส่วนในการสกัดไป สิบ เป้าหมาย อาจจะดูไม่เยอะ แต่ว่า f 16 ก็มีประโยชน์ และก็สร้างประสบการณ์ให้กับนักบินยูเครน แม้ว่ายูเครนตอนนี้ไม่แน่นอน วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่ว่าทำเท่าที่ทำได้ในวันนี้ ยูเครนอยู่ในมือของโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอดูต่อไป แต่ว่ายูเครนในมือของโจไบเดนทำได้แค่นี้ และก็ได้แค่นั้นจริงๆนะครับ